3 คาถาบูชาพ่อแม่ สวดได้ทุกวัน เทวดาจะอวยพร 1. อิมินาสักการเรนะ ข้าขอกราบสักการะบูชา อันพระบิดรมารดา ตัวข้าขอน้อมระลึกคุณ ท่านมีเมตตาการุณ อุปการะคุณต่อบุตรธิดา ท่านให้กำเนิดลูกมา ทั้งการศึกษาและอบรมถึงแม้ลำบากที่ขื่นขม ทุกระทมสักเพียงใด ท่านไม่เคยหวั่นไหวต่อสิ่งใดที่ได้เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้ายิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน ข้าขอบูชาเป็นอาจิน ตราบจนสิ้นดวงชีวี ขอปวงเทพไทยรักษา อันพระบิดรมารดาของข้าเทิน 2. ไมหังมาตาปิตุนัง วะปาเทสุ วันทามิ สาทะรัง กราบหนึ่งครั้ง 3. อนันตคุณะ สัมปันนา ชะเนติ ชะนากา อุโพไมหัง มาตาปิตูนังวะ ปาทา วันทามิ สาทะรัง หลังจากสวดบูชาแล้ว หากสะดวกก็ทำพิธีขออโหสิกรรมต่อเลยก็ได้ โดยให้เตรียมน้ำโรยดอกมะลิไปหนึ่งขัน แล้วพูดว่า กายกรรมัง วจีกรรมัง มโนกรรมัง โยโทโส อันว่าโทษใดความผิดอันใดที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพี่ คุณน้อง อโหสิกรรมให้ด้วย หลังจากนั้นราดน้ำรดมือรดเท้า ต่อไปเรามาดู10วิธีใช้หนี้พ่อแม่ โดยหลวงพ่อจรัญ 1. จงสร้างความดีให้กับตัวเอง และนี่ก็เป็นการใช้หนี้ตัวเอง ตัวเราพ่อให้หัวใจ แม่ให้น้ำเลือดน้ำเหลืองอยู่ในตัวแล้ว จะไปแสวงหาพ่อที่ไหน จะไปแสวงหาแม่ที่ไหน บางคนรังเกียจแม่ว่าแก่เฒ่าไม่สวยไม่งาม พอตัวเองแก่ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจ จึงเป็นกงกรรมกงเกวียนยืดเยื้อกันต่อไปอีก 2. ใครที่คุณแม่ล่วงลับไปแล้ว ก็ให้หมั่นทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน และถ้าจะทำบุญด้วยการเจริญกรรมฐาน และอุทิศส่วนกุศลไป การทำเช่นนี้ถือว่าได้บุญมากที่สุด ทั้งฝ่ายผู้ให้และผู้รับ 3. ผู้ใดก็ตามที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้กลับไปหาแม่ ไปกราบเท้าขอพรจากท่าน จะได้มั่งมีสีสุข ส่วนคนที่เคยทำไม่ดีไว้กับท่าน ก็นำเทียนแพไปกราบขออโหสิกรรม ล้างเท้าให้ท่านด้วย เป็นการขอขมาลาโทษ 4. ขอฝากท่านไว้ไปสอนลูกหลาน อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่เลย ไม่ต้องถึงกับฆ่าหรอก แค่คิดว่าพ่อแม่เราไม่ดี จะทำมาหากินไม่ขึ้น เจ๊ง ท่านต้องแก้ปัญหาก่อน คือถอนคำพูด ไปขอสมาลาโทษเสีย แล้วมาเจริญกรรมฐาน รับรองสำเร็จแน่ มรรคผลเกิดแน่ 5. บางคนลืมพ่อลืมแม่ อย่าลืมนะ การเถียงพ่อเถียงแม่ไม่ดี ขอบิณฑบาต สอนลูกหลานอย่าเถียงพ่อเถียงแม่ อย่าคิดไม่ดีกับพ่อกับแม่ ไม่อย่างนั้นจะก้าวหน้าได้อย่างไร ก้าวถอยหลังดำน้ำไม่โผล่ 6. คนที่มีบุญวาสนาจะกตัญญูกับพ่อแม่ คนเถียงพ่อเถียงแม่เอาดีไม่ได้ คนไม่พูดกับพ่อแม่ นั่งกรรมฐาน100 ปี ก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่ขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรมที่คิดไม่ดีกับพ่อแม่ คิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์ คิดไม่ดีกับพี่ๆน้องๆ จะไม่เอาอีกแล้ว เอาน้ำไปขันหนึ่ง เอาดอกมะลิโรย กายกรรมมัง วจีกรรมมัง มโนกรรมมัง โยโทโส อันว่าโทษทันใด ความผิดอันใด ที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพี่คุณน้อง อโหสิกรรมให้ด้วย แล้วเอาน้ำรดมือรดเท้า นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย เป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่มากมาย ยังจะไปทวงนาทวงไร่ ทวงตึกมาเป็นของเราอีกเหรอ ตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้ สอนตัวเองไม่ได้ เป็นคนอัปรีจันไร ในโลกมนุษย์ไปทวงหนี้พ่อแม่ พ่อแม่ให้แล้ว ให้ชีวิต ให้ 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 เรียนสำเร็จแล้ว ยังช่วยตัวเองไม่ได้ มีหนี้สินติดค้าง รับรองทำมาหากินไม่ขึ้น หนี้บุญคุณอันยิ่งใหญ่ เหลือจะนับประมาณ นั่นคือหนี้บุญคุณของบิดามารดา ตัวอย่าง น้ำแหลมใครเสี้ยม มะนาวกลมเกลี้ยงใครกลึง เด็กประถมสี่ พ่อเมาเหล้าเมากัญชา เล่นการพนัน แม่เล่นหวย ปัจจุบันเป็นด็อกเตอร์อยู่อเมริกา หลวงพ่อสอนครั้งเดียวจำได้ บอกวันเกิดหนู ซื้อขนม2ห่อ เรียกพ่อแม่มานั่งคู่กัน แล้วกราบนะลูก แล้วก็บอกพ่อแม่ว่า ความผิดอันใดที่ลูกพลั้งเผลอ ด้วยกาย วาจา ใจที่คิดไม่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่ขอให้คุณพ่อคุณแม่อโหสิกรรมให้แล้วล้างเท้าให้พ่อแม่ลูกไม่มีสตังค์ลูกซื้อขนมมา2ห่อให้แม่ก่อน1ห่อเพราะอุ้มท้องมาแล้วจึงให้พ่ออีก1ห่อลูกขอปฏิญาณตนว่าลูกขอเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่แล้วจะเป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ลูกจะไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง พ่อฟังแล้วน้ำตาร่วงสางเมาส่วนแม่ก็ร้องไห้พ่อแม่ก็ให้สัญญากับลูกเลิกอบายมุขทั้งหมด 7. ลูกหลานโปรดจำไว้ เมื่อแยกครอบครัวไปมีสามีภรรยาแล้วอย่าลืมไปหาพ่อแม่ถึงวันว่างเมื่อไหร่ต้องไปหาพ่อแม่ถึงวันเกิดของลูกหลานอย่าลืมเอาของไปให้พ่อแม่รับประทานอย่ากินเหล้าเข้าโฮเทล 8. ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เป็นสิริมงคลนาม ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเพราะชื่อเป็นเพียงนามสมมุติแทนตัวเราอย่างหลวงพ่อชื่อจรัญปู่ตั้งให้หมอดูบอกเป็นกาลกินีแต่ทำไมเจริญรุ่งเรืองขอให้เชื่อพระพุทธเจ้าทำดีได้ดี 9. ของดีของปู่ย่าตายายอย่าไปทำลายเลย ของพ่อแม่อย่าไปทำลายนะหนีได้แน่นอนโยมมีกรรมฐานมีทรัพย์มีชื่อเสียงความรักบูชาทรัพย์บูชาชื่อเสียงความรักของพ่อแม่ได้เงินจะไหลนองทองจะไหลมาพ่อแม่ให้อะไรเอาไว้ก่อนอย่าไปทำลายเสียถึงจะเป็นถ้วยพ่อแม่ให้มาก็ไว้เป็นที่ระลึกก็ยังดีอย่าเอาไปทิ้งขว้าง 10. ถ้าต้องการเจริญก้าวหน้าขอฝากไว้ด้วย คนเรามีสองก้าวจะก้าวขึ้นหรือก้าวลงน้ำไม่โผล่ก้าวลงน้ำมันง่ายดีก้าวขึ้นมันต้องยากของชั่วมันง่ายหลั่งไหลไปตามที่ต่ำ นี่บอกสอนลูกหลานต้องการจะบรรจุงานไม่ต้องไปวิ่งเต้นดูลูกเสียก่อนกุศลเพียงพอหรือเปล่าต้องเพิ่มกุศลตัวอย่างเรียนจบครูสวดมนต์เข้าเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นครูทำงานธนาคารก็ได้บริษัทก็ได้เดี๋ยวมีคนรับ บางรายทั้งสอบทั้งสมัครหลายแห่งไม่เคยเรียกเลยอาตมาให้นั่งกรรมฐานพอ7 วันผ่านไป พวกมาตามให้เข้าไปทำงานแล้ว หลวงพ่อจรัญทีตะธัมโม